Hit you up half past nine. Say let's go for a ride. City lights in the sky, top down, close my eyes. We got no place to be. Driving round aimlessly, thinking about.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าตามชื่อคลิปเลยนะ ก็คือ Bunny Makeup หรือว่า Rabbit Makeup นั่นเองนะคะ ที่มิวเลือก Bunny Makeup นะคะ เพราะว่ามิวเคยแบบไปตรวจในแอปเนาะ เป็นเหมือนแบบตรวจชาร์ตหน้าของเราเนี่ยแหละ โดยการเอารูปของเรานะคะ แล้วก็ไปใส่ เขาก็จะสแกนออกมาเลยว่าเราเป็นแบบหน้าประเภทไหน ก็จะมี Cat Face Puppy Face Fox Face แล้วก็หลายๆอย่างอะเออ มิวก็ได้เป็น Rabbit Face นะคะ ซึ่งถามว่ามันตรงไหมมิวก็ว่ามันแอบตรงอะนะ เพราะว่าใน everyday look ของมิวอะมิวก็ชอบแต่งหน้าแบบสไตล์นั้นอยู่แล้วเนาะ ส่วนใครที่นึกไม่ออกนะคะว่า Rabbit Face มันเป็นหน้าแบบไหนอะก็คือเป็นแบบนายอนโมโม่จากวงชวายหรือว่าเอ่อซูจีนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ เป็นแนวแบบน่ารักใสๆประมาณนี้เลย วันนี้เราก็จะมาแต่งเป็นแบบ Rabbit Makeup นะคะ ในสไตล์ Korea นะคะ ซึ่งจากที่ปกติมิวแต่งสไตล์นั้นอยู่แล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาในลุคที่มันเป็นแบบใส่เข้าไปอีกให้มันแบบมีความบ้องแบ๊วมากกว่าเดิมนะคะ ในลุคที่มันเป็นแบบ Bunny Super Kawaii Des <laughs> ประมาณนี้เนาะ <laughs> ชุดคลุมก็คือมีความนางเสือดาวอยู่นะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้มิวลงสกินแคร์แล้วก็แบบพวกกันแดดเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าลงมาพักหนึ่งแล้วล่ะ หน้ามันมีความแบบแอบแห้งนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมิวจะลงเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาลงเป็นแบบว่า tone up นะคะมิวใช้ของพรนะวันนี้ ใช้ tone up นะคะ มาทาที่บริเวณคอ เพราะว่ามิวไม่ชอบทารองพื้นหรือว่า บี บี ที่คอนะคะ รู้สึกว่ามันหนักไป เราก็จะใช้เป็น tone up แทน เพราะว่าคอเราก็จะต้องขาวด้วย งานผิววันนี้มิวก็เลือกใช้อะไรที่มันแบบเข้ากับผิวมิวในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆใช้อะไรก็คือได้หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเรารอเขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะต่อมาเราจะลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดอีกนิดนึง เพราะว่า Korean Makeup ก็คือผิวต้องเนียนกริบใช่ไหม
Out of my head.
เราก็รอให้เขาเซ็ตตัวเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะวันเนี้ย เพราะฟ้าก็ครึ้ม เออ อะไรก็ไม่รู้
Out of my head.
แป้งฝุ่นวันนี้มิวใช้ของลอล่านะคะ มิวจะไม่ลงแป้งเยอะนะคะ มิวจะลงแค่แบบ T-zone อะไรอย่างเงี้ย ตรงตากรอบหน้าอย่างเงี้ยไม่ลงนะคะ ต่อมาเราจะลงเป็นอ่อม เอ้ย ปิดไม่ได้ อุ้ย คิ้ววันนี้ ส่วนคิ้วมิวก็เอาตามทรงคิ้วของมิวเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ให้ดูหนาจนเกินไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะแบบ keep look ให้มันเป็นมีความสาว bunny girl เนาะ หวานๆ ตึดึง อีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปัดขนคิ้ว ให้คิ้วมีความอ่อนลงนิดนึงนะคะ
Ooh, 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 if it's true, then I
ต่อไปเรามาลงเป็นตากันนะคะ พาเลตวันนี้มิวใช้เป็นของ Peripera เป็นโทนสีชมพูแบบนี้ สีแรกเราใช้เป็นสีนี้นะคะ ทาทั่วเปลือกตาเลย
Wanna know, don't tell me now. Do I have to wait a lot longer?
แล้วก็ใช้สีเดิมลงที่ตาล่างด้วยนะคะ
Your past is drowned. Press fast forward.
แล้วเราใช้สีนี้นะคะ Y สีนี้ ทาที่หางตาค่ะ ดีไหม
Of our lives and give me back my crown. Stay up at night, fighting with my head and my mind.
เราจะไม่ อุ๊ย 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 อะไรอะ อะไรอะ เราจะไม่ค่อยทาเขาแบบว่าไปหางตาเยอะนะคะ จะทำให้มันเป็นแบบวงกลมแค่ช่วงนี้เนาะ ต่อมาเราจะใช้ Can Make นะคะ ที่มันออกสีชมพูตรงนี้ ทาที่ตาล่างเหมือนเดิมค่ะ สีเนี้ยเวลาทาตาล่างแล้วมันจะมีความวิงวิงเบาๆนะคะ เป็นแบบชมพูนมสวยดี
I can see that you're really trying. Stay up at night.
แล้วเราก็จะใช้เป็นวิงวิงตัวนี้ อันนี้จะบอกว่า glitter คือเขาแบบใหญ่จุใจสะใจมากๆนะคะ
Fighting with my head and on my mind.
เห็นไหมทุกคน เห็น glitter ไหม ชอบมากเลยอะ
Whatever I call me.
เราจะมากรีดอายไลเนอร์กัน ลุคนี้แอบง่ายอยู่นะมิวว่า ทุกคนคือมิวได้อายไลเนอร์อันนี้มาใหม่ ของ ของอะไรเอ่ย Tony Moly นะคะ คือมันใช้ดีมากแล้วก็ใช้ง่ายมากๆ แต่มิวอาจจะไม่ค่อยถนัดใช้กับเหมือนแปรงที่เขาให้มานะคะ มิวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มิวก็เลยไปซื้อแปรงเขียนอายไลเนอร์มาอีกที อันนี้ก็คือใช้ง่ายมากๆ เนี่ยค่ะทุกคน หัวแปรงมันจะเป็นประมาณเนี้ย แตะเขานิดเดียวก็พอทุกคน มันก็ติดแล้วอะ
Whatever I call me, whatever.
สาวบันนี่ก็คือไม่ต้องวิงหางยาวนะคะ เอาแบบพอถึงหางตาของเราก็พอเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถมอินไลเนอร์เข้าไปด้วย อืม ประมาณนี้นะคะ แค่นี้เอง ให้มันมีความแบบว่าตาคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ
Call me, whatever you call me.
จะดา อายไลเนอร์ของเรา เดี๋ยวเรามาเพิ่มสีที่ขอบตาล่างกันนะคะ เราใช้สีอันนี้แล้วกัน ชมพูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มาทาที่ใต้ตาล่าง แล้วเราก็จะมา เราก็จะมาสร้างถุงใต้ตากันค่ะ เห็นไหมคะทุกคนมันจะมีความแบบตาตุ๋ยขึ้นมานิดนึงเนาะ ต่อไปเราจะใช้เป็นแบบว่าเป็นที่ไฮไลท์หัวตานะคะ แต่เป็นแบบสีขาวด้านนะ ไม่มีไม่มีวิงวิงเห็นไหมคะทุกคนตาเราจะมีความแบบน่าทะนุถนอมมากยิ่งขึ้นอะ แต่ว่ามิวอดใจที่จะไม่ใช้วิงวิงไม่ได้นะคะ เราก็จะใช้วิงวิงด้วย อันนี้มิวได้มาจากแอปส้มนะทุกคน คือมันมีความแบบถูกและดีมากๆ อุ้ยน่ารัก เฮ้ย น่ารักนะ <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันเลย
Get out of my head. Get out of my
โอ้ สะพรึงอะนะ
head.
โอเคค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาเพิ่มขนตาล่างดีกว่า ขนตาล่างมิวใช้เป็นแบบซี่เล็กๆนะคะ ของมาจอริก้า เป็นแบบซี่เล็กๆอย่างเงี้ย เออ มีความเล็กๆมากๆ
Mm-mm-mm. Why ask me twice if I
แต่ข้อเสียของเขาคือมันจะมีแบบไฟเบอร์อะทุกคน มันจะแบบน่ารำคาญ <laughs> มันจะโดนตามิวเอา อ่ะ แค่นี้พอ ไปต่อไม่ไหวแล้ว ต่อมาเราปัดแก้มกันนะคะ มิวจะใช้เป็นแบบโทนชมพู สองสีนี้ อันแรกใช้เป็นของ Etude ก่อนแล้วกัน เพราะเป็นแบบ matte เกี่ยวไหม
Would like to try your lies. I don't like the sound of that. Don't call me 'cause you wanna.
ต่อมาเราใช้เป็นอันนี้นะคะ ของ Clinique อันนี้จะมีความแบบ shimmer เบาๆ มันก็จะเน้นไปที่หน้าแก้ม ปัดไปก่อนนะคะ คือมันอาจจะดูแบบแดงๆใช่ไหม เดี๋ยวมันอ่อนเองนะทุกคน ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง จมูกนิดนึง ต่อมาเดี๋ยวเรามา contour จมูกกันค่ะ อันนี้ที่หล่นเมื่อกี้ มีความแตกนิดนึงดูดิ
Chat, yeah. Mm-hmm, mm-hmm, mm. I save the hate I made.
แล้วเรามาเก็บกรอบหน้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นบันนี่ที่หน้าเรียว เดี๋ยวเติมไฮไลท์นิดนึงนะคะ ต่อไปลิปสติก ลิปสติกมิวเลือกมาสามอันนะคะ ผสมกันหมดเลย อันแรกจะใช้เป็นของ Peripera ก่อนนะคะ แพ็กเกจสีน่ารักไหม
Get out of my head.
สีนี้แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะ เดี๋ยวมิวเติมเป็นแบบ Peripera อีกอันหนึ่งดีกว่า
Ooh, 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 if it's
แล้วก็จะทับด้วย oil นะคะ ของศศิ
true, I have to wait a lot longer till your past is drowned. Press fast forward.
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็น bunny look ของเรา แต่มิวขอเติมไฟตรงนี้ได้ปะ ให้มีความแบบว่า bunny แอบซุกซน
Night, fighting with my head and on my mind.
เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมิวไปทำผมแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอน finish look ค่ะ
Wanna get away, wanna get away, yeah. Wanna get away, wanna get away now. Wanna get away, wanna get away, yeah. Wanna get away, wanna get away now. Wanna get away, wanna get away, yeah. Wanna get
นี่นะคะก็เป็น finish look ของเราเนาะ ในการที่เราแต่งเป็น Bunny Makeup นะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้มิวด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้มิวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย